สวัสดีครับ พบกับผม ชายบาสคนเลี้ยงไก่ในช่อง B.A.S Channel วันนี้ผมก็จะมีเคล็ดลับดีๆ มาบอกกับพี่ๆน้องๆอีกแล้วนะครับ วันนี้ดูจากบรรยากาศแล้ว วันนี้มาถ่ายทำอยู่ที่ข้างนอกโรงเรือนครับ ก็จะเข้ากับหัวข้อโรงเรือน และอุปกรณ์ต่างๆในโรงเรือนนะครับ ลำดับแรกก็จะมาพูดถึงในเรื่องของโรงเรือนระบบปิด หรือว่าโรงเรือนระบบ EVAP นั่นเองนะครับ จำนวนของโรงเรือนของฟาร์มที่ว่าผมทำงานอยู่ ก็มีทั้งหมด 4 โรงเรือน มีระบบกกภายในตัว จะมีรายละเอียดเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังตามนี้นะครับ ไปกันเลย ข้อที่ 1 ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของขนาดของโรงเรือนนะครับ ที่มาตรฐานฟาร์มเลย ขนาดกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ กว้างอยู่ที่ 13 เมตร คูณยาวยาวอยู่ที่ 96 เมตร สูงอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ บรรจุไก่ได้กี่ตัว บรรจุไก่ได้ทั้งหมด 56,000 ตัวโดยประมาณนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของพัดลม พัดลมระบายอากาศของเรา ขนาด 54 นิ้วจำนวน 14 ตัว จะอยู่ท้ายเล้านะครับ ทำการดึง อากาศจากหน้าเล้าออกท้ายเล้าเพื่อให้อากาศ ใหม่กลับเข้ามาภายในเล้า ตามด้วยฮีตเตอร์ ฮีตเตอร์ให้ความร้อนแต่ละเล้าจะมีเล้าละ 4 ตัวนะครับ พัดลมกวนอากาศภายในเล้าหรือว่า stir fan นั่นเอง จะมีทั้งหมด 8 ตัวต่อ 1 เล้า รูปแบบกรงของเราจะเป็นกรง แบบ H frame จำนวน 4 แถว แถวละ 4 ชั้น จำนวนกรงทั้งหมด 4 แถว 2,176 กรง ขนาดกรง กว้างคูณราบคูณยาว กว้างอยู่ที่ 120 เซนติเมตร ราบอยู่ที่ 68 เซนติเมตร สูงอยู่ที่ 40 เซนติเมตร ระบบอาหารของเราจะเป็นแบบ auto หรือว่าโซ่ chain นะครับ ไซโลของเราจะมี 2 ถัง 1 ถังจะบรรจุอาหารได้ทั้งหมด 13 ตัน ระบบควบคุมของโรงเรือนของเรา เป็นระบบแบบ Viper วันนี้ผมพามารู้จักโรงเรือน และอุปกรณ์ภายในโรงเรือนของระบบเล้า EVAP ที่ผมทำงานอยู่ ประจำฟาร์มที่นี่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังประมาณนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง B.A.S Channel ด้วยนะครับ วันนี้ ชายบาสคนเลี้ยงไก่ก็กราบ ขอ ลาพี่ๆน้องๆทุกท่านไปก่อนนะครับ 5 4 3 2 สวัสดีครับ พบกับผมช่อง B.A.S Channel ไม่ได้